สวัสดีค่ะ ชื่อดาอยู่อังกฤษนะจ๊ะ มื้อนี้บ่มีหยังหลายจ้า ไปเที่ยวกลับมาสองสามมื้อ ข่อยแบบว่าข่อยเป็นคนกินยาก แล้วข่อยก็บ่กินกับข้าวคนอื่นจังซี้นะ แต่ว่าข่อยกับผัวพาไป ข่อยก็บ่กล้าบอกเขา บ่กล้าจ่ม อยากกินแต่กับข้าวไทยจังซี้นะ มื้อมามื้อนี้ก็เลยจัดตำอะไรไม่รู้จ้ะ สิมากินอ่าง มา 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 มากินนำข่อยเด้อ หิวอันพริกเผ็ดๆ อันกระถิน ถินข่อยอันแช่ช่องฟรีซไว้ หาความอร่อยแบบกับข้าวบ้านเฮาไปเลยแบบแซ่บแฮง นัวขนาด แซ่บๆ ผัวข่อยมาส่อง ก็บอกอยู่ผู้เดียว ไปเที่ยว ถ่ายรูปก็บ่ได้ ถ่ายวิดีโอก็บ่ได้ ผัวด่า ก็เลยบ่ค่อยมีรูปดอก ผัวข่อยบ่ให้ถ่าย บ่มัก มันอยากเป็นส่วนตัว ถ้าอยู่กับข่อยไปใส่ข่อย บ่ค่อยได้เห็นรูปข่อยดอก บ่ค่อยได้เล่นเฟซนำ ผัวบ่ให้เล่น ไปเที่ยวก็ม่วน ไปพ้อหมู่ หมู่ผัว Radish แม่ก็กิน คิดถึงแต่กับข้าวบ้านเฮา คือสิอยู่ไสบ่ได้นำเขาดอกข่อย อยู่แต่บ้านของ อร่อยมาก กินมากเลย มันเป็นแต่ของไทย หิวข้าว หิว บ่แม่นว่าผัวให้อดให้อยากเด้ กิน กินบ่ถึง 10 นาทีก็หิวอีกแล้ว บ่กล้าบอกผัวว่า ฉันอยากกินกับข้าวไทย เขาพากินหยังก็กิน แต่ว่ามันหิว ก็สิหิวอยู่หั่นแหละ กินได้สองสามคำก็อิ่ม ถ้าเอาทัพพีอันยัดปากได้ ข้อยก็คือสิยัดอยู่เนาะ บ่ได้โมเมนต์ เผ็ด สะใจ เพิ่งกลับมา หิว ไปกินซูชิมาเมื่อวาน แซ่บอยู่ สั่งเอานะ สั่งแล้วเขาก็เฮ็ดตามเขาสั่งนะ เออ สองคนผัวเมีย แซ่บบ่ เผ็ด เผ็ด บ่ต้อง Radish ขอลาไปก่อนเด้อค่ะ บาย